สวัสดีค่ะ พี่ต้นน้ำเองนะคะผู้จัดการฝ่ายขายแห่งฟอร์ด RMA พระราม4ค่ะ ตอนนี้พี่ต้นน้ำอยู่ในงานนะคะ ในงานของ Ford Motor Show นะคะ ใช่ค่ะ อยู่ด้านหลังของเรานี่เองค่ะ เห็นไหมคะ อลังการดาวล้านดวงจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ เราจะมาดูว่าบรรยากาศในงานเป็นยังไงนะคะ นี่บรรยากาศในงานนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีแม็กซ์ลายเพชรนะคะ นึกถึงลิซ่าเลยเนาะโอเคค่ะ เราจะไปดูในบรรยากาศในงานกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดกล้อง โอเค เรียบร้อยค่ะ โต๊ะเนี้ยนะคะ จองไป2จอแล้วค่ะ บอกได้เลยว่าจอง Next Gen Raptor นะคะ Next Gen Raptor ด้านล่างนะคะ จะเป็นในส่วนของรุ่นตัวปัจจุบันนะคะ ด้านล่างในส่วนของรุ่นปัจจุบันที่มีขายอยู่ในสต็อกนะคะ ตามบ้านของแต่ละโชว์รูม ส่วนด้านบนนั้นคือ Next Gen ค่ะ เราจะไปดูใกล้ๆกันนะคะ ด้านบนจะเป็น Next Gen ค่ะ ที่ขายดีนะคะ ก็จะเป็นตัว Ford Raptor สีส้มคันนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ว้าว แล้วก็จะเป็น Ford Wildtrak นะคะ Ford Wildtrak อันนี้ X7 เมื่อก่อนของเดิมตัวนี้เขาเรียกว่า XLT ใช่ไหมคะ ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวสปอร์ตค่ะ มาดูพริตตี้กันนะคะ ค่ะ อันนี้คือตัวไฮไลท์ของเราเลยนะคะ
Ford Ranger Generation ใหม่ได้รับการออกแบบและพัฒนาขึ้น
Next Generation ใหม่ค่ะ
โดยมุ่งเน้นในเรื่องของการตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าเป็นสำคัญ
สวัสดีค่ะ พริตตี้สวยคล่องแคล่วเลยใช่ไหมคะ ขาเรียวยาว
เพื่อให้ Ford Ranger Generation ใหม่ เป็นรถกระบะที่ชาญฉลาดที่สุด สมบุกสมบันที่สุด และอเนกประสงค์ที่สุด ในตระกูล Ranger เท่าที่เคยมีมา Ford Ranger Generation ใหม่ มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่แข็งแกร่ง และสะดุดตายิ่งขึ้น ด้วยฐานล้อที่กว้างขึ้น
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ
กระจังหน้าใหญ่ขึ้น และไฟหน้าใหม่รูปตัว C พร้อมไฟส่องสว่างสำหรับขับขี่เวลากลางวัน
คนดูเยอะมากรุมมาตุ้มเต็มเลยค่ะ
แบบหลอดไฟฮาโลเจนหรือเทคโนโลยี
พี่ต้นน้ำได้หลายจองแล้วนะคะประมาณ
LED
4-5 จองแล้วค่ะ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
คนเดียวกวาดไปเลยนะคะ
ที่โดดเด่นของรถ Ford Generation ใหม่ทุกรุ่น
แล้วโดยมาก signature ที่จองเยอะ ที่สุดก็จะเป็นรุ่นนี้แหละค่ะ
Ford Ranger Generation ใหม่
สีนี้เลย
ยังอัดแน่นด้วยสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิม
Next Gen Raptor นะคะ Next Gen Raptor สีส้ม
เพื่อให้พร้อม บุกตะลุยไปได้ทุกพื้นที่ ด้วยโหมดการขับขี่ถึง 6 โหมด
สีเทายังคงเดิมนะคะ
ซึ่งเดิมทีอุปกรณ์นี้มีให้เฉพาะใน
สีเทา
Ford Ranger Raptor เท่านั้น
XLT ตัวใหม่ ล่าสุดเขาจะไม่ใช้คำว่า XLT แล้วนะคะจะเป็นตัวสปอร์ตนะคะ
Ford Ranger Wildtrak มาพร้อม 2 ตัวเลือกขุมพลังได้แก่
ก็คือตัวนี้
เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ
ตัวสปอร์ตเนี่ยค่ะ
ทำงานคู่กับเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัติ
อันนี้ตัว Wildtrak ค่ะ
6 สปีดและเครื่องยนต์ดีเซล
Wildtrak นะคะ Wildtrak สวยมาก
2.0 ลิตรไบเทอร์โบทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ
ใช่ค่ะ
10 สปีด
ใช่ ตัวนี้ยังเป็นเกียร์ 4 speed อยู่นะคะ
กระบะท้ายตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลาย สะดวกและทนทาน มีบันไดเหยียบข้างกระบะท้าย พร้อมช่องจ่ายไฟในกระบะท้าย
คนมาเพียบเลย
และช่องเสียบปลั๊กแบบ AC กำลังไฟถึง 400 วัตต์
ตัวนี้ก็คือตัวปัจจุบันค่ะก็ยังมีจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ
ภายในห้องโดยสารออกแบบให้กว้างขวาง และทันสมัยในระดับพรีเมียม
ดอกเบี้ย 0.99% นะคะ
เบรกมือไฟฟ้า แผงหน้าปัดดิจิตอลใหม่แสดงภาพกราฟิกและแอนิเมชัน
สวัสดีค่ะ
มาพร้อมหน้าจอ LCD แบบสัมผัส ความคมชัดสูง 12 นิ้วทำงานร่วมกับระบบสั่งงานด้วยเสียง
อันนี้ลูกทีมกำลัง
Sync 4 ซึ่งเป็นระบบเชื่อมต่อการสื่อสารที่จะมีในรถ
โครสลูกค้านะคะ
Ford Generation ใหม่ทุกรุ่น
เยอะแยะเลย
กล้อง 360 องศารอบคัน
เซลล์ก็เยอะค่ะ
เพื่อให้จอดรถได้สะดวกยิ่งขึ้นในพื้นที่แคบและช่วยเหลือผู้ขับขี่ในเส้นทางที่มีความสมบุกสมบัน
อยู่ข้าง เกรดวอลสวัสดีค่ะรูปหล่อ
พร้อมโมเด็มที่ติดตั้งมากับรถ คุณจึงเชื่อมต่อกับรถได้ทุกที่ตลอดเวลา
โอ้หล่อขึ้นกล้องมาก
นอกจากความสะดวกสบายแล้ว ด้านความปลอดภัยยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่ Ford ให้ความใส่ใจเป็นอันดับแรก เราจึงได้เพิ่มชุดเทคโนโลยีการขับขี่ใหม่ๆ
แล้วก็ นี่ค่ะ
มากมาย เช่น ระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อหลีกเลี่ยงการประทะ
คนเยอะแยะมากค่ะ
และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ
เราจะเห็นนะคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย บูธฟอร์ดเนี่ยเงียบเหงา
Ford Ranger Sport
แต่ตอนนี้มาแบบโอ้โห
รุ่นย่อยใหม่ ในตระกูล Ranger
คนเยอะกระหนอนนะคะ
มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล
คนเยอะมาก
2.0 ลิตรเทอร์โบ
สวัสดีค่ะ
ทำงานคู่กับเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด
ซื้อคันไหนก็จองนะคะ
ภายนอกตกแต่งสไตล์สปอร์ตตอบโจทย์ความชอบของลูกค้าชาวไทย
สวยนะพี่วิเชียรเนาะ อย่าดูพริตตี้ เดี๋ยวก่อนนะ
ที่ชื่นชอบการแต่งรถ
ค่อยมาดูรถนะพี่
มาพร้อมกับไฟท้ายและไฟหน้า LED
สวัสดีค่ะพี่วิเชียรเชิญได้นะพี่นะ
การตกแต่งภายนอกสีดำเงา ล้อดีไซน์ใหม่ขนาด 18 นิ้ว
มีคนบอกอย่าดูพริตตี้
ภายในแบบสปอร์ต เบาะหนัง Wireless Charger
ได้เดี๋ยวไปส่องให้นะ
แท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย
แล้วดูพริตตี้เนี่ย
จอ 10.1 นิ้ว Sync 4A ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา
ให้ถ่ายแบบช้อนขึ้นไปเลยไหมคะ พูดเล่นนะคะ
Ford Ranger Generation ใหม่
เรามาดู Ford Everest มากดีกว่าค่ะ
การออกแบบที่ยกระดับ DNA ความแกร่งขึ้นอีกขั้น
ตัว Ford Raptor นะคะ เป็นตัวชูโรงเลยนะคะ
Ford Ranger Generation ใหม่
ชูโรงในรุ่น ที่เป็นตัวขายของเราก็ยืนอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมคะ
รุ่น Sport ราคาเริ่มต้นที่
อยู่ตรงกลางเลย
929,000 บาท Ford Ranger Generation ใหม่ รุ่น Wildtrak
อันนี้ก็จะเป็น
ราคาเริ่มต้นที่
Ford Everest ค่ะ Ford Everest นะคะ Everest Sport
999,000 บาท สำหรับลูกค้าที่มองหาความคุ้มค่า
Everest Sport ค่ะ
Ford มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่โดนใจ
สีนี้สีใหม่แน่นอนเลยสีนี้คือสีใหม่ค่ะลูกค้า
สำหรับรถ Ford Ranger รุ่นปัจจุบันค่ะ Ford Ranger Wildtrak ดอกเบี้ย
อยากได้คันใหม่แต่คันเก่า
0.99% ผ่อนนาน 48 เดือน
ขับดีอยู่เลยนั่นซื้อสองคันเลยพี่
พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Ford Ranger Double
คันใหม่ ต้องเป็นเอเวอเรสต์แล้วนะคะ
Cab XLT ราคาพิเศษ
พี่วิเชียนบอกว่าอยากได้คันใหม่
759,000บาท
แต่คันเก่าก็เสียดาย
Ford Ranger Open Cab XL Plus Sport
เขาเรียกว่ารักพี่เสียดายน้องนะคะ
ราคาพิเศษ
โอ้โหเอเวอเรสต์คันใหม่ของเรานะคะ
599,000 บาท
จะเป็นสีแดง
Ford Ranger Open Cab XL Street ราคาพิเศษ
น่าใช้มาก มันออกแดงส้มๆนะคะ แดงส้มๆ
569,000 บาท
เห็นกันชัดๆเลย
Ford Everest Generation ใหม่ ภายนอกแข็งแกร่งสะดุดตา
ขอความกรุณาห้ามขึ้นเวที
ภายในหรูหราสะดวกสบาย
เข้าชม Next Gen Ford
และเป็นส่วนตัว
ก็ต้องต่อแถวนะคะต้องต่อแถว
มาพร้อมสมรรถนะดีเยี่ยมในการขับขี่ ทั้งบนทางเรียบและแบบออฟโรด
ต่อแถวแบบนี้
เพื่อตอบโจทย์ทุกการผจญภัยของคุณ
ต่อแถวแบบนี้นะคะ
Ford Everest Titanium Plus 4x4
นี
เครื่องยนต์
่
2.0 ลิตรไบเทอร์โบ
คือเขาจำกัดคนขึ้นไปนิดนึงเพราะว่า New Normal นะจ๊ะ
ผสานเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด จะช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างสนุกขึ้น
ดูพริตตี้จะชัดค่ะ
พร้อมพาลุยไปในทุกเส้นทาง มาพร้อมไฟหน้าแบบ Matrix LED
ชัดยังคะ
ช่วยให้ทัศนวิสัยชัดเจนขึ้น พร้อมความสามารถในการปรับมุมลำแสงอัตโนมัติตามการเลี้ยวไปจนถึงระบบป้องกันความแยงตา
เราอยากดูพริตตี้ รถสีขาวอ้าวไม่ใช่ค่ะพริตตี้ขาขาว
และระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ
โอเคค่ะ
มอบความปลอดภัยแก่ผู้ขับขี่ และไม่รบกวนผู้ใช้ถนนคนอื่น
สวยเนาะรถสวยค่ะพริตตี้ก็สวย
ภายในห้องโดยสาร ออกแบบให้หรูหรากว้างขวางพื้นที่ใช้สอยสามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้น ห้องโดยสารเงียบให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัว พร้อมหลังคา panoramic moonroof สร้างความหรูหรา และช่วยทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับการเดินทาง
พริตตี้สวยค่ะ
นอกจากนี้ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี ช่วยในการขับขี่ใหม่ๆ พร้อมโหมดการขับขี่ถึง 6 โหมด เพื่อการผจญภัยในทุกรูปแบบ
ต่อ
เหนือชั้นด้านความปลอดภัยด้วยถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง
น่าใช้ค่ะนี่เอเวอเรสต์นะคะสีแดงส้มนะ
ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ พร้อมระบบ Stop and Go ระบบเตือนการชนด้านหน้า
วันนี้เราชูโรงตัว Next Gen นะคะเพราะว่าตัวเก่าเราก็เห็นกันบ้างแล้วนะคะตัวเก่ายังอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะ
ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติรวมถึงระบบช่วยจอดอัจฉริยะ
สำหรับคนที่ต้องการส่วนลดพิเศษหรือดอกเบี้ยพิเศษนะคะ
2.0 ช่วยให้เข้าจอดแบบอัตโนมัติได้
ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% ก็มี
ทั้งการจอดขนานและถอยเข้าช่องจอด
จ้ะ ลูกค้าขึ้นยัง
เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเพื่อยกระดับความสะดวกและความปลอดภัย
ดอกเบี้ย 0% ก็มีนะคะ 72 งวด
ทั้งแก่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้น
ปากกา
Ford Everest Sport
ตังเอาไปเลยป่ะ
เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เร้าใจด้วยชุดแต่งภายนอกสีดำสปอร์ต ตัวอักษร Everest สีดำเงาปิดฝากระโปรงหน้า
วันนี้คุณโบ๊ทจอง 2 คันแล้วนะคะ
ไฟหน้าแบบ LED Reflector
จองคันละหมื่นนะคิดดู
พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ
2 หรือ3 คันเมื่อเช้าเห็นคันหนึ่งแล้ว
ไฟท้ายแบบ LED Signature
เมื่อเช้าจองคันหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
เอกลักษณ์เฉพาะของ Ford Everest Sport พร้อมประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแบบ Hand Free
อาติ๊บ เปล่าค่ะเงินจองลูกค้า
ภายในตกแต่งสไตล์สปอร์ต เบาะหนังและหนังสังเคราะห์สีดำ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เกินของพี่ไป1,000ว่ะ
แท่นชาร์จไร้สาย
นับก่อนนับก่อน
Wireless Charger
ของพี่มี 1,000
พร้อมช่องต่อ USB 4 ตำแหน่ง
เออเดี๋ยวเงินเขา
ช่องต่อไฟ 12 โวลต์ 3 ช่อง ช่วยให้สะดวกสบาย
ติดไปด้วย
และมั่นใจว่าจะไม่พลาดการติดต่อสื่อสารตลอดการเดินทาง
นับก่อน เดี๋ยวทะเลาะกันไปหลัง
20ครบ
จ้า
Ford Everest Generation ใหม่ รุ่น Sport ราคา 1,464,000 บาท Ford Everest Generation ใหม่ รุ่น Titanium Plus ราคา
พามาเที่ยวนะคะ Motor Show นะ
1,854,000 บาท สำหรับ Ford Everest รุ่นปัจจุบัน
ใครอยากได้รุ่นไหนรีบเลยนะคะ ตอนนี้ลูกค้าจองเยอะมาก
ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้ค่ะ
ขึ้นมาต่อคิวดูคิดดูนะคะ
Ford Everest Titanium Plus
เพราะว่า มันออกแบบมาเหมือนตัว F150 เราไปดูใกล้ๆกันนะจ๊ะ
4x2 ดอกเบี้ย 0.49% ผ่อนนาน 48 เดือน
ขออนุญาตดูใกล้ๆ
พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ดูใกล้ๆ
Ford Everest Titanium Plus 4x4 ดอกเบี้ย
โอ้ยล้อดุดันมากสีแบบ
0% ผ่อนนาน 60 เดือน
แดงทรงพลัง
พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Ford Everest Sport ผ่อนเริ่มต้น
คนลุมต่อคิวดูอะค่ะต่อคิวดูนะคะขอบอก
9,900บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และอีกหนึ่งไฮไลท์ของบูธฟอร์ดในปีนี้
อยากได้จับจองได้จ้า
นั่นคือการเปิดตัว Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
ใช่ค่ะ
ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่ Ford เคยพัฒนา
ทรงพลังที่สุด
ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 ลิตร
พูดเหมือนดิฉันเลย
EcoBoost V6 Turbo คู่
ทรงพลังหมายว่าวิ่งติดฝุ่นนะคะ ฝุ่นไม่เกาะนะคะ
ผสานเกียร์อัตโนมัติ 6 Speed
ก็อยาก ขับรถฝุ่นไม่เกาะ
มอบพละกำลังสูงสุดถึง
คือแรปเตอร์นะลูก
397 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด
อันนี้ก็จะเป็นตัว
583 นิวตันเมตร
มัดแตงนะคะในงานยังมีมัดแตงโชว์1 คันค่ะ
พัฒนาโดยทีม Ford Performance เพื่อส่งมอบสมรรถนะขั้นสูงสุดทั้งทางเรียบและบนเส้นทางออฟโรด
ในงานจะโชว์ตัว 5.0 นะจ๊ะ
กระจังหน้าโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มาพร้อมตัวอักษร
5.0 เครื่อง V8 นะ
FORD แชสซีผ่านการเสริมความแข็งแกร่ง
เราได้ยินข่าวว่า
พร้อมจุดยึดสำหรับระบบช่วง ล่างแบบพิเศษเฉพาะรุ่น
New Next Gen Raptor เนี่ยนำเครื่องยนต์ EcoBoost
การเบรกที่ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น
นะคะ ไม่ใช่เครื่องตัวนี้นะ
ด้วยระบบเพิ่มแรงเบรกของไฟฟ้า
เครื่อง 2003 EcoBoost
และแผนการกระแทกของแรงสูง
ไปใส่ ตัว Raptor นะคะ
ภายในห้องโดยสารมาพร้อมเบาะที่นั่งแบบสปอร์ต
ไปใส่ตัว Raptor
มอบทั้งความสบายและกระชับแม้รถวิ่งด้วยความเร็ว
แต่ตัวนี้ไม่ใช่ EcoBoost นะเป็นเครื่อง 5.0 V8
ยกระดับระบบช่วงล่างด้วยระบบกันสะเทือนโช้คอัพ
ราคา 4,899,000 ค่ะ
แบบไลฟ์วาล์วขนาด 2.5 นิ้ว ที่ปรับเปลี่ยนการตอบสนองได้แบบเรียลไทม์ช่วยลดการสั่นสะเทือนและซับแรงกระแทกได้ดีบนเส้นทางออฟโรด
ราคา 4,899,000 คึกคักมากค่ะ ใครว่าเศรษฐกิจของเมืองไทยไม่ดีคะต้องมาดูที่นี่
มาพร้อมโหมดการขับขี่ถึง 7 โหมด
เพราะการที่กระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้
ตั้งแต่โหมดปกติไปจนถึงโหมดบาฮาสุดเทอร์โบ
มีการเปลี่ยนรถ
มาพร้อมกับตัวเลือกเสียงท่อไอเสีย
ที่มีความรู้สึกว่าเหมือนลูกค้ารอตัวใหม่มานานแสนนานแล้วค่ะ
ได้ 4 รูปแบบ ตั้งแต่เสียงเงียบเพื่อป้องกันเสียงรบกวนเพื่อนบ้าน
มันอัดอั้นตันใจ <laughs> พอตัวใหม่มานี่รีบมาเลยค่ะ
ไปจนถึงโหมดบาฮา เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่
ขายดีมาก
นับเป็นครั้งแรกที่ Ranger Raptor มาพร้อมระบบการขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติ
มัสแตงนะคะก็จะเป็น
ด้วยเกียร์ transfer ควบคุมไฟฟ้าใหม่ล่าสุดที่ปรับได้ตามต้องการ
DNA ที่มาจากเมืองนอก
และระบบ diff lock ไฟฟ้า
อ้าวไม่จองเหรอลูก
ทั้งด้านหน้าและหลังครั้งแรก
สวัสดีค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผู้หลงใหลการขับขี่ออฟโรดตัวจริง
มา นั่งโต๊ะ
เดี๋ยวเราไปดูรถแล้วลงมาคุยเรื่องดอกเบี้ยกันครับผู้
จะต้องชอบ
ค่ะค่ะอันนั้นเดี๋ยว
จัดการ
ขออนุญาตไลฟ์สดรอนะคะ
Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
ขออนุญาตไลฟ์สดรอ
เปิดตัวที่ราคา
ทำไมคะ
ดอกเบี้ยสด
ฮะ
1,869,000 บาท
เบี้ยสด
เป็นไงวะ
เข้าใจดอกเบี้ยสดไหม
Ford ยกระดับประสบการณ์ลูกค้าขึ้นอีกขั้น
เอาซื้อสด ซื้อสดจัดไป
ด้วยการซื้อรถผ่านช่องทางออนไลน์
ไม่มีดอกเบี้ย
เพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย
ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ลูกค้าสามารถตัดสิน
ยิ้มค่ะ
ผ่านอุปกรณ์มือถือได้ง่ายยิ่งขึ้น
ออกสื่อ
โดยเริ่มจับจองผ่านช่องทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้
ค่ะ
ที่เว็บไซต์
ถึงบอกไงคะว่าขนาดลูกค้ายังนัดกันเข้ามาเลยนะคะใช่
ford.co.th ขอเชิญทุกท่านร่วมเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ไปกับรถยนต์ Ford Generation ใหม่
นะมาดูรถนะมาจับจอง
ที่สุดแห่งนวัตกรรมยานยนต์
จ้าจ้า
ที่จะเชื่อมต่อกับทุกไลฟ์สไตล์
สวยครับ วันนี้ไม่มาเหรอคะ
และตอบโจทย์การใช้ชีวิตอย่างลงตัว พร้อมมอบประสบการณ์เหนือชั้นยิ่งกว่า
ตอนนี้เรากำลังคุยทักทายกับคุณกฤษกรจ้าบนะคะผู้
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมที่บูธฟอร์ด
เป็น
แล้วพบกันในรอบต่อไป
ที่ปรึกษาการขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่เขาบอกไว้นะคะเขาขายมัดแตงเก่งมากดิฉันตกอันดับไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวขอคุณแม่ทวงอันดับบ้างนะคะ จะขายมัดแตงมั่งเมื่อวานมาอยู่ค่ะมายืนแถวๆนี้แหละค่ะแต่มาเย็นแล้วค่ะมาประมาณสักประมาณ 3-4 โมงเดี๋ยววันอื่นมาค่ะ โอเคเอามาแต่งก็จำกัด dealer เข้านะคะไม่ได้เข้าทุก dealer สำหรับใครที่ดูเอเวอเรสต์ตัวโฉมปัจจุบันนะคะตอนนี้มีดอกเบี้ย 0.49% ผ่อนได้ถึง 48 งวดนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,299,000 เชื่อไหมคะว่าที่ RMA พระราม 4 เรามีรถตัว เอเวอเรสต์ตัวเทรนอยู่นะคะบาง dealer ไม่มีแล้วนะคะขอแจ้งเลย มีทั้งหมดเกือบ 20 คันค่ะ จะบอกว่า โปรโมชั่นดีกว่า Motor Show อีกค่ะดีกว่ายังไงไหมคะเราจัด 0% 72 งวดค่ะ <laughs> ทัก inbox ได้นะคะ 0% 72 งวด โอ้คนนี้เขา super sales จริงๆนะคะขายไป2คันยังไม่หยุดการจองไม่พักไม่เพิกอะไรเลยนะแม่ เนี่ยก็ยังเข้ามาค่ะ ดิฉันจะจัด 0% 72 งวดให้คุณดูเลยนะคะให้มากกว่า Motor Show อันนี้เด็กๆไปเลยค่ะ ทัก inbox นะคะเฉพาะ Everest เกือบทุกรุ่น สวยแค่ไหน ย้ำนะคะ Everest เรามีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,299,000 ค่ะ 1,299,000 แล้วมีที่เราที่เดียวนะคะที่มีสต็อกถึง 20 คันเลือกสีได้จ้ะโอ้ลูกค้าเยอะมากดิฉันจะเดินชนลูกค้าเลยแล้วค่ะ ส่วนกระบะนะคะ4ประตูที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราก็รุ่นเรียกว่ารุ่น XLT เอามาแต่งโชว์นะคะแต่งโชว์ที่เป็นชุดแต่งของ Ford แห่งประเทศไทย ก็พูดง่ายว่าชุดแต่งของแท้ค่ะ เอา ชุดแต่งแท้ หมุนไปไหนไม่สามัคคีกับดิฉันเลยหมายความว่าเรามีกันชนหน้ามาแบบนี้นะคะกันชนหน้า คิ้วซุ้มล้อจาก Ford ของแท้นะคะพร้อมกับหมุดน็อตโลโก้ Ford สังเกตได้ง่ายนี่คือของแท้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว XLT ที่พี่พูดไปเมื่อสักครู่ค่ะคำว่า XLT ก็คือตัวโฉมปัจจุบันนะคะน้องขา แต่ถ้าเราดูตัว New Next Gen เขาจะเรียกว่าตัวสปอร์ตค่ะ ราคาต้องเพิ่มกันอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ดิฉันเนี่ย กำลัง control เพื่อไปดู ด้านบนค่ะที่คนรุมมาตุ้มกันอยู่นั่นนะคะ สีเทานั่นคือ S คือกระบะสี่ประตูตัวปัจจุบันที่เขาเรียกว่าตัวสปอร์ตค่ะ ตัวสปอร์ตนะคะ ราคาพี่ยังจำไม่ได้เลยค่ะ ขออภัยนะคะ ถ้าจะไม่ผิดมันจะมากกว่ากันของเดิมประมาณ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย900,000กว่าบาทนะคะถ้าจะไม่ผิด น่าใช้มาก แตกต่างกันยังไงอย่าถามเลย <laughs> แตกต่างคือกระจังหน้าเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะตัวกันชนหน้า เพราะว่าจริงๆพี่ ยังไม่ได้ผ่านการฝึกอบรมอย่างเข้มข้นนะคะ ก็คือมาดูตามภาพได้แหละว่าเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยถ้า XLT ก็ยังสวยสง่าเหมือนเดิมค่ะ แต่ดอกเบี้ยถูกก็เชิญทางนี้นะคะสำหรับคนที่ save ค่าใช้จ่ายต่างๆนู่นนี่นั่น
ก็น้องจะส่งปัจจุบันไปให้เอาบัตรประชาชนมาหน้า
อันนี้ก็จะเป็น 0.99 นะคะ 0.994 ปีสำหรับ Wildtrak ก็ยังสวยอยู่เห็นไหมคะ นี่คือตัวปัจจุบันส่วนนั้นคือตัวข้างบนค่ะ ตัวที่เป็น New Next Gen ตัวข้างล่างข้างบน สีใกล้เคียงไหมใกล้นะคะ ข้างบนจะสีอ่อนกว่า เท่านั้นเอง ข้างบนสีอ่อนกว่า สีอ่อนกว่าหน่อยหนึ่งนะคะ ข้างล่างสีเข้มกว่า อันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว XLT อยู่ เกียร์ธรรมดาค่ะ จริงๆ Ford เป็นรถที่สวยค่ะ สวยสง่าดูคลาสสิก แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Street นะคะ Street ที่เป็นรถแต่งพิเศษก็ยังมีขายอยู่นะคะ ที่โชว์รูมที่เหลือคันหนึ่งมีคนจองแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอันนี้ มันจะยกเลิกผลิตแล้วนะคะ แต่ให้ดูเฉยๆว่าเคยมีรถรุ่นนี้ก็ผลิตใน 300 คันในประเทศไทยค่ะ ก็ขายดีนะขายหมดเกลี้ยงอ่ะทำเป็นเล่นๆ เกลี้ยงอยู่ เพราะว่ามันน่าใช้ค่ะสีน้ำเงิน แล้วก็มีสติกเกอร์ แล้วก็จะมีตัวใหม่ นะคะราคาไม่ใช่พูดผิดค่ะ ตัวนี้คือตัวปัจจุบัน ก็จะเป็น XL Passport นะคะ XL Passport ราคาอยู่ที่ 692,000 มีส่วนลดให้อีกนะคะ ราคาเหลือ 599 ส่วนลดนี้ทำอะไรได้บ้าง เอาไปทำเป็นชุดแต่ง หรือไปลดเงินดาวก็ได้นะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อย่าเลือก2อย่างนะคะ ดอกเบี้ยก็คุยกันได้ค่ะทัก inbox ค่ะ เราก็เดินกลับมาที่โต๊ะบรรยากาศในการปิดการขายการนั่งจองนะคะ ก็ยังมีแบบคึกครื้นคึกครื้นไฮ <laughs> คึกครื้นนะ เราก็จะไม่เตรียมเซลล์มาเยอะมากค่ะเพราะว่าเดี๋ยว New Normal เหมือนกันมีการจำกัดคนแต่ละ dealer ซึ่งจะไม่ซ้ำกันนะคะหมายความว่า ไม่มีคนมากเกิน เอาล่ะ สวัสดีค่ะ ถึงเวลานี้นะคะก็ใกล้เวลาแล้วค่ะพบกันใหม่นะคะ สำหรับใครที่ต้องการที่จะจับจองนะคะ จองเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นในรุ่น New Next Gen นะคะใน New Next Gen นะคะ จอง 5,000 บาทถึงจะจัดคิวให้พิเศษ คิวนั้นบอกเลยเริ่มเยอะแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรกๆรีบจับจองค่ะ รีบจับจองนะคะ จองเร็วได้เร็ว กำหนดการส่งมอบบอกไม่ได้ <laughs> ยังไม่ก็คืออยู่ขึ้นการจองด้วยค่ะ volume แต่ volume ค่อนข้างเยอะค่ะ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเพราะว่าลูกค้ารอมานานแสนนานนะคะ สำหรับวันนี้พี่ต้นน้ำผู้จัดการฝ่ายขายแห่งฟอร์ด RMA พระราม4ต้องขอกลับลาไปก่อน พบกันใหม่ในรอบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ Hello bye แป๊บนึงนะคะ
170,000 ร้อยไม่ใช่ ที่มันลง200,000แล้ว